กาญจนบุรี โรงเรียนวิสุทธรังษีจังหวัดกาญจนบุรี จัดการแข่งขันกีฬาภายใน วิสุทธรังษีเกม ประจำปีการศึกษา 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ว่าที่ร้อยเอกพรเนตร สีทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายในวิสุทธรังษีเกม ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีนายน้ำภูฟ้า ชูธัญญะ นายกองค์การบริหารส่วนนักเรียน โรงเรียนวิสุทธรังษีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายหงดี ศรีเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธรังษี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธ ประทีปวรการ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูอาจารย์ นักเรียนเข้าร่วม ณ โรงเรียนวิสุทธรังษีจังหวัดกาญจนบุรี การแข่งขันกีฬาภายในวิสุทธรังษีเกมประจำปีการศึกษา 2565 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกาย และนันทนาการส่งเสริมให้นักเรียนได้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันในหมู่คณะ เชื่อมความสามัคคี ก่อให้เกิดสัมพันธไมตรีในหมู่คณะ และเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งผลให้นักเรียน มีร่างกายแข็งแรง มีพลานามัยสมบูรณ์ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาและนักเรียน นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน และเยาวชนได้ออกกำลังกาย โดยการเล่นกีฬาอย่างถูกวิธี มีระเบียบวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และเกิดความรักความสามัคคีในสถาบันแห่งนี้อีกด้วย สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาภายในวิสุทธรังษีเกม ในครั้งนี้จัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 โดยกำหนดพิธีเปิดการแข่งขันวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 และจะมีพิธีปิดการแข่งขันในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 แบ่งการแข่งขันออกเป็น 10 ประเภทกีฬา ได้แก่ การแข่งขันฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล บาสเกตบอล แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส กรีฑา กีฬาอีสปอร์ต และเกมกระดาน ทีมข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี รายงาน